ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้นะคะ ก็ดวงดาวฟาร์มก็มาเปิดบ่อหอย ลูกของหอยทากนวลนะคะ ในการอนุบาลนะคะ ช่วงแรกที่นำไข่มาฟัก ตอนนี้พวกเธอฟักเป็นตัวเล็กออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้ ทีนี้เรามีปัญหาก็คือว่าบ่อลักษณะอย่างนี้มันจะมีปัญหาคือมดจะเข้าไปรบกวน และมดบางตัวก็จะมีการ เข้าไปกินกัดกินลูกหอยนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีวิธีการป้องกันนะคะ เพื่อให้ลูกหอยปลอดภัยก็คือ ตัวนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในการจัดทำ กล่องอนุบาลลูกหอยนะคะ ก็จะเป็นกล่องพลาสติกธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่ใบไม้ลงไปตรงพื้น เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ด้านบนของ กล่องเนี่ยก็อาจจะมีการเจาะรูเพื่อระบายอากาศนะคะ เราจะใช้มุ้งเขียวนะคะ มุ้งเขียววางด้านบนตรงนี้ นะคะ วางด้านบนตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมีการปิดฝาให้แน่นนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเท ทีนี้ เวลาที่ หอยนวลฟัก หอยนวลออกไข่ใช่ไหมคะ ก็คือนี่คือไข่ของหอยนวลนะคะ ที่ทยอยฟักนะคะไอตัวนี้ฟักไปแล้ว1ตัวนะคะ ก็อายุการฟักประมาณ2อาทิตย์นะคะ ฟักเป็นตัวเสร็จ นะคะ เราก็จะมีการอนุบาลตรงนี้หรือว่านำไข่มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เขาได้ ปลอดภัยจากแมลงหรือว่าตัวกัดกินของเขานะคะ ซึ่งมันก็ส่งผลในเรื่องของการสูญเสียเยอะเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าหอยนวลบางตัว ที่สมบูรณ์แล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยอาจจะมีการไข่120 ถึง 150 ฟองต่อตัวนะคะ ดังนั้นการอนุบาลลูกหอยนวลเนี่ยสำคัญมากนะคะ ก็เคล็ดลับดีๆในการ จัดเตรียมบ่ออนุบาลลูกหอยนวลนะคะ ก็ใช้กล่องพลาสติกนะคะ ตรงนี้เจาะรูแล้วก็มีตัวนี้วางไว้ตรงด้านล่างแล้วก็กดลงไปนะคะการนะคะก็จะเป็นตำลึงหรือว่าแตงกวาหรือว่าฟักนะคะ ที่ไม่แข็ง ที่ไม่แข็งมาก ที่ลูกหอยสามารถกินได้นะคะ พอลูกหอยได้1อาทิตย์เราก็จะมีการให้เห็ดธรรมชาตินะคะ ที่ ไม่มีสารปนเปื้อนในเรื่องของเคมีนะคะ หรือว่าจะเป็นหน่อไม้หั่นบางๆวางไว้แตงกวาฟักอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวมาดูลูกหอยในการพัฒนาการเจริญเติบโตของเขานะคะ